Ça, c'est le vrai hiver là. สโนว์ลงหลายแท้ หิมะลงหลายที่สุดอยู่ในมื้อนี้นะเป็น ยังอีกมื้อหนึ่งก็ถึงคริสต์มาสแล้วแปลว่ามีหิมะมันลงหลาย ลงหลายที่สุด เยอะมากๆ